เอาไปท้ายข่าววันนี้ก็ดีกว่าสำหรับหนุ่มยองแจหลังจากที่มาหมดสัญญากันไป
ฮะ ครับ ครับ
อัปเดตหน่อยเห็นว่าตอนนี้มีผลงานเพลงใหม่มาแล้วครับ
ครับผม
ยองแจครับไอดอลหนุ่มแห่งวง ก็อตเซเว่น ครับก็มีผลงานเพลงใหม่ล่าสุดออกมาแล้ว ยองแจได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า So I Married an Anti-Fan ครับซึ่งก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ถูกปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันเป็นวันแรก ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนเพลงเป็นอย่างมากที่ในที่สุดแล้ว ก็มีโอกาสได้ฟังผลงานเพลงใหม่ของยองแจสักทีหนึ่งครับ โดยเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง So I Married an Anti-Fan ครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศเกาหลีใต้ ในส่วนของสมาชิกวง ก็อตเซเว่น หลังจากที่หมดสัญญากับต้นสังกัด jyp ครับสมาชิกแต่ละคนก็หันไปเซ็นสัญญากับทางค่ายสังกัดใหม่กันแทบจะทุกคนเลยครับ
โดยยองแจเองนะครับได้เซ็นสัญญากับทางค่าย Sublime Artist Agency โดยก่อนหน้านี้นะครับในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เขาเองก็ได้จับมือกับนิตยสาร Elle Korea นะครับในการร้องเพลง Lonely ซึ่งเป็นเพลงโซโล่ที่ยองแจเองไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนด้วย เรียกได้ว่าในตอนนี้ก็เริ่มมีผลงานเพลงใหม่ๆ ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้วนะครับ ส่วนสมาชิกของ ก็อตเซเว่น คนอื่นๆ คาดว่าน่าจะมีผลงานเพลงออกมาให้เหล่าอากาเซ่ได้ติดตามกันเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอครับ